เรื่องเล่าเรื่องสั้นเรื่อง แน่นมากเลยครับครูคางลั่นบ้าน สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่าบอสครับ ตอนนี้ผมได้เรียนจบแล้ว แล้วก็กำลังจะไปเรียนต่อที่มหาลัยครับ พ่อกับแม่ของผมเป็นคนที่มีหน้าตาทางสังคมมากๆ เพราะว่าเป็นเจ้าของธุรกิจรายใหญ่ ซึ่งปีปีหนึ่งทำรายได้เข้ามาอย่างมหาศาล พูดง่ายๆก็คือบ้านของผมรวยนะครับ และพ่อกับแม่ก็หวังว่าอยากจะให้ผมเป็นคนสานต่อกิจการธุรกิจของครอบครัวในภายภาคหน้า และแน่นอนว่าพ่อกับแม่อยากจะให้ผมไปเรียนที่มหาลัยดังๆ แต่ตัวของผมเองนั้นบอกได้เลยนะครับว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยจะสนใจการเรียนสักเท่าไหร่ เพราะว่าวันๆหนึ่ง เมื่อผมว่างจากการทำการบ้านหรือว่าอ่านหนังสือแล้ว ผมก็มักจะหยิบเอามือถือขึ้นมาเล่นเกมกับพวกเพื่อนๆของผมอยู่อย่างเสมอๆ และเนื่องด้วยลูกค้าของพ่อผมนั้น เป็นคนต่างชาติเป็นจำนวนมาก แม่ของผมมาบอกผมว่า บอส เดี๋ยวช่วงปิดเทอมเนี้ย แม่จะจ้างครูสอนพิเศษมาสอนภาษาให้นะ รู้เปล่า เรื่องเกมเอาไว้ทีหลังก่อนนะ เดี๋ยวจะสอบเข้ามหาลัยชื่อดังไม่ได้น่ะ ผมก็เลยบอกไปอย่างเซ็งๆว่า โหแม่ ช่วงปิดภาคเรียนน่ะ เขาให้นักเรียนอย่างผมเนี่ยพักหัวสมองไม่ใช่หรือแม่ เพื่อที่จะเข้าไปเรียนที่มหาลัยได้เต็มที่ ทำไมแม่ต้องให้ผมเรียนอีกล่ะครับ แม่อยากให้ผมเรียนเก่งๆ แม่กับพ่อก็มาสอนผมเองสิ จะต้องไปจ้างคนอื่น ให้มันเสียเงินทำไมอะแม่ แม่จึงตอบมาว่า ถ้าพ่อกับแม่มีเวลาขนาดนั้น ก็ดีนะสิบอส ทุกวันนี้พ่อกับแม่ต้องออกไปพบปะลูกค้าทุกวัน ก็เพราะว่าจะหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวของเรานั่นแหละ อย่าพูดมากสิ แม่ไปติดต่อครูพิเศษมาแล้ว พรุ่งนี้เขาน่าจะมาเริ่มสอนบอสเป็นวันแรกนะ ตื่นเช้าๆหน่อยนะ รู้เปล่า ผมก็เลยบอกว่า ตื่นเช้าๆหน่อยนะ รู้เปล่า โอ้ย ก็ได้ก็ได้แม่ เซ็งเลยอะ กะว่าปิดเทอมเนี้ย กะว่าจะเล่นเกมกับเพื่อนๆ ให้มันซะหน่อย อดเลยอะ หลังจากนั้นผมก็ไปขึ้นนอนตามปกติเหมือนกันทุกๆวัน จนพอรุ่งเช้า ผมก็ตื่นนอนมา ก็พบว่าพ่อกับแม่ไม่อยู่บ้านแล้ว ผมก็เลยต้องมานั่งกินข้าวอยู่คนเดียวในทุกๆวัน แล้วจู่ๆก็มีคนมากดออดอยู่ที่หน้าบ้าน ผมจึงเปิดประตูบ้านออกไป ก็พบว่าเป็นผู้หญิงสาวสวยมากๆเลยครับ ดูๆแล้วน่าจะเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นหรือจีนนี่แหละ เพราะว่าทั้งขาวทั้งสวย แถมยังตัวเล็กนิดเดียวอีก ผมก็เลยถามไปว่า พี่มาหาพ่อกับแม่ของผมแล้วครับ คงไม่ทันแล้วล่ะ พวกเขาออกกันไปตั้งแต่เช้า ตั้งแต่ผมยังไม่ตื่นนอนเลย พี่มีอะไรก็ฝากผมให้บอกแม่ได้นะครับ ผู้หญิงคนนั้นยิ้มให้ พี่ไม่ได้มาหาพ่อกับแม่ของเธอหรอกจ้า เธอมีชื่อว่าบอสใช่ไหมล่ะ พี่มีชื่อว่าจิวนะ พี่จะมาสอนภาษาให้เธอน่ะ เรียกสั้นๆว่าพี่จิวก็ได้จ้ะ ผมก็เลยอ้าปากค้างเลยครับ ไม่คิดว่าครูสอนพิเศษ สอนภาษาที่แม่จ้างมา จะสวยมากขนาดนี้ ผมก็เลยบอกไปว่า อ้าว พี่จะมาสอนภาษาให้ผมเหรอ ผมก็คิดว่า จะเป็นคุณครูแก่ๆซะอีกเนี่ย ไม่คิดว่าจะสวยขนาดเนี้ย พี่จิวก็เลยยิ้มแล้วบอกว่า แหมแหมบอส ครูสอนภาษาไม่จำเป็นที่จะต้องแก่ทุกคนนี่นา จริงไหมล่ะ งั้นบอสจะให้พี่เข้าบ้านไปได้หรือยังเนี่ย หรือว่าเราจะคงยืนคุยกันตากแดดแบบเนี้ยหืมผมก็เลยยิ้มแล้วบอกว่าอ๋ออลืมไปเลยครับ ขอโทษที งั้นเชิญเข้ามาในบ้านของผมก่อนนะครับ เมื่อผมพาพี่จิวเดินเข้ามาในบ้าน ผมก็ไปนั่งกินข้าวต่อ แล้วก็ถามไปว่า แล้วพี่จิวอ่ะกินอะไรมาหรือยังครับ พอดีว่าผมเพิ่งจะกินข้าวเช้ามาน่ะ พี่จิวจึงบอกว่า พี่กินมาเรียบร้อยแล้วล่ะบอส แต่เนี่ยมันก็9 โมงแล้วนะ ไม่น่าจะเช้าแล้วนะ สงสัยบอสตื่นสายแน่ๆเลยเนี่ย ผมจึงยิ้มแบบเขินๆ แล้วก็ขอตัวกินข้าวต่อ หลังจากนั้นผมก็มานั่งข้างๆพี่จิวนะครับ แล้วเราทั้งสองคนก็เริ่มที่จะเรียนภาษาต่างประเทศไปด้วยกัน พี่จิวเป็นคนพูดได้หลายภาษาเลยครับ และภาษาแรกที่ผมเรียนนั้นคือภาษาอังกฤษ แต่ภาษานี้ผมค่อนข้างที่จะอ่านออกอยู่แล้ว และเขียนได้อยู่ครับ ไม่ค่อยจะมีปัญหาสักเท่าไหร่ ผมก็เลยนั่งเรียนไปกับพี่จิวทั้งวัน เมื่อผมได้มองหน้าของพี่จิวแล้ว เหมือนว่าผมกำลังตกหลุมรักพี่เขาซะแล้วนี่ คนอะไรน่ารักจังเลยอะพี่จิวสอนผมจนถึงช่วงเย็นๆ แล้วพ่อกับแม่ก็กลับมาพอดี พี่จิวจึงขอตัวกลับบ้าน ผมก็เลยถามแม่ว่า แม่แม่ แม่ไปหาครูสอนภาษามาจากที่ไหนเหรอครับ สวยสุดยอดไปเลยอะแม่ แม่จึงบอกว่า อ๋อ เธอเป็นลูกสาวของเพื่อนแม่เองน่ะ เธอสวยใช่ไหมล่ะ แล้วอย่าบอกนะว่ากำลังแอบชอบเธออยู่น่ะ เรากำลังจะไปเรียนหนังสือ ห้ามคิดเรื่องแบบนี้ เข้าใจเปล่า ผมก็เลยตอบแม่ไปว่า โอ้โหแม่ แม่ดักคอผมทุกอย่างเลย ผมแค่ถามสั้นๆแค่นั้นเอง พูดซะยาวเชียว ผมไปอาบน้ำพักผ่อนก่อนดีกว่า แล้วหลังจากนั้นมาผมก็ตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อมารอพี่จิวในทุกๆวัน แล้วเราก็มานั่งเรียนไปด้วยกันทั้งคู่ ยิ่งผมอยู่ใกล้ๆกับพี่จิวเท่าไหร่ ก็เหมือนว่าผมจะแอบรักพี่จิวมากขึ้นเท่านั้น และแล้ววันนี้พี่จิวก็ได้มาสอนวิชาภาษาญี่ปุ่นให้กับผม ผมพูดตรงๆเลยว่าภาษานี้ผมไม่เคยเรียนมาก่อน ผมก็เลยบอกไปว่า พี่จิวครับ แล้วผมจะรู้เรื่องไหมเนี่ย ผมไม่รู้ว่าภาษาเนี้ยเขาพูดกันยังไงอะครับ พี่จิวจึงยิ้มและบอกว่า ไม่ยากหรอกจ้ะบอส แรกๆพี่ก็งงแบบบอสนี่แหละ แต่พอพี่ได้เรียนไปแล้ว พี่ก็เข้าใจ แล้วก็สนุกไปกับมันนะ ผมจึงยิ้มและถามว่า แล้วถ้าคนญี่ปุ่นเขาบอกรักกัน เขาจะพูดว่าอะไรเหรอครับ พี่จิวจึงบอกว่า อ๋อ เขาก็พูดว่า ไอชิเตะลุโย มันแปลว่า ฉันรักคุณน่ะ บอสถามทำไมเหรอ ผมก็เลยยิ้มและบอกว่า ผมต้องขอขอบคุณพี่จิวมากๆเลยนะครับ ที่ทำให้ผมรู้จักคำว่ารักน่ะ เท่านั้นแหละครับ พี่จิวถึงขั้นกับเขินยกใหญ่ แล้วบอกว่า แม่แม่บอส ไม่เบาเลยนะ มีมุกจีบสาวซะด้วยเนี่ย ร้ายร้ายร้ายไม่เบานะเราเนี่ย ผมก็เลยยิ้มดีใจอย่างมาก ที่พี่จิวเขาชมผม แล้วผมก็บอกว่า ถึงผมจะร้าย แต่ผมก็รักไม่น้อยกว่าคนอื่นเขานะครับพี่จิว พี่จิวยังคงแอบเขินผมไม่เลิก แล้วบอกว่า พอพอบอส เสียเวลาเรียนหมด มามา เรามาเริ่มเรียนกันเถอะนะ และหลังจากนั้นเราก็เริ่มเรียนกันต่อ พี่จิวสอนผมไปแล้ว ยิ้มไปด้วย มันช่างดูน่ารักมากๆเลยครับ ผมรู้สึกอยากอยู่ใกล้ๆกับพี่จิวตลอดเวลา แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะว่าพี่จิวนั้น เมื่อถึงเวลาตอนเย็นๆก็ต้องกลับไปที่บ้าน แต่ผมก็ยังคงรอวันพรุ่งนี้ที่จะได้พบกับพี่จิวอยู่เสมอๆ และแล้วเวลาก็ผ่านไปเหมือนโกหก เพราะว่ามันจะถึงช่วงที่ผมจะต้องไปสอบเข้ามหาลัยแล้วครับ แต่พี่จิวก็ยังคงสอนให้ผมอยู่ ผมก็เลยคิดไปเลยว่ายังไงซะ ตลอดเวลาที่พี่จิวอยู่กับผม พี่จิวคงจะมีใจให้ผมแน่ๆ เพราะทุกครั้งที่ผมแซวอะไรพี่จิวไป พี่จิวมักจะเขินผมอยู่เสมอๆ แล้วก็อยู่แบบเนี้ยมาจนถึงวันสุดท้ายที่ผมจะต้องไปเข้าเรียนมหาลัยแล้ว เย็นวันนั้นพ่อกับแม่ยังไม่ได้กลับบ้าน แต่พี่จิวเมื่อสอนผมเสร็จจะกลับบ้านตามปกติ ผมก็เลยถามไปว่า พี่จิว พี่จิวครับ พี่อยู่เป็นเพื่อนผมก่อนได้ไหมครับ คือว่าพ่อกับแม่ของผมยังไม่กลับมาเลยน่ะ ผมอยู่คนเดียวแล้วเหงา พี่จิวอยู่เป็นเพื่อนผมหน่อยสิ ได้หรือเปล่าครับ พี่จิวจึงบอกว่า อ้อ ได้สิบอส เดี๋ยวพี่จะอยู่เป็นเพื่อนบอสก่อนก็ได้ ผมดีใจมากๆเลยครับ ที่พี่จิวอยู่ต่อ ผมก็เลยถามพี่จิวไปว่า นี่พี่จิว พรุ่งนี้ผมจะไปสอบ แล้วก็เข้าที่มหาลัยแล้วนะครับ พี่จิวก็เลยบอกว่า พี่รู้แล้ว บอกพี่ทำไมเหรอ หรือว่าอยากให้พี่ช่วยอวยพรให้ เอางั้นก็ได้ พี่ขอให้บอสสอบติด แล้วก็ขอให้เรียนเก่งๆ พี่เอาใจช่วยอยู่นะ ผมมองหน้าของพี่จิวแล้วบอกว่า ไม่ใช่เรื่องนั้นครับพี่จิว คือว่าผมอะแอบรักพี่อยู่นะครับ ผมอยากมีพี่อยู่เคียงข้างผมอยู่แบบนี้เสมอๆเลย ในตอนที่ผมเรียน พี่แวะไปหาผมบ้างนะครับ พี่จิวเมื่อได้ยินคำนั้นจากปากของผมถึงกับอึ้งแล้วก็นิ่งเงียบไป จริงๆแล้วพี่ก็แอบชอบบอสนะ เพราะว่าบอสน่ารักดี พี่อยู่ด้วยแล้วพี่มีความสุขจัง แต่ว่า ผมก็เลยถามไปว่า แต่อะไรเหรอครับพี่จิว ในเมื่อเรามีหัวใจที่ตรงกันนี่ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีคำว่าแต่ ถ้าเป็นเรื่องอายุ พี่สบายใจได้เลยนะครับ ผมรับได้อยู่แล้ว พี่จิวก็เลยนั่งก้มหน้า ปัญหาของพี่อ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ตรงเรื่องอายุหรอกบอส แต่พี่น่ะมีคู่หมั้นอยู่แล้ว พี่จะมารักบอสไม่ได้น่ะ ผมนี่แทบจะไม่เชื่อกับสิ่งที่ผมได้ฟังเลยครับ ผมนี่อึ้งไปเลย แล้วพี่จิวก็พูดอีกว่า ต้องโทษที่ตัวของพี่เองแหละ ที่พี่ให้ความหวังกับบอส มันก็เลยทำให้บอสต้องเป็นแบบนี้อ่ะ งั้นก่อนที่พี่จะไป พี่ก็ขอมอบสิ่งหนึ่งที่พี่ยังไม่เคยให้ใครมาก่อนเลยนะบอส พี่ให้แก่บอสนะ ถือซะว่าเป็นของขวัญอำลาก็แล้วกันนะ หลังจากนั้นพี่จิวก็เข้ามาหาผม แล้วเราทั้งสองคนร่วมเล่นบทเพลงแห่งรักไปด้วยกัน ผมยอมรับเลยนะครับว่าพี่จิวนั้นแน่นมาก แน่นเสียจนผมรู้สึกดีจริงๆ ผมจึงไม่อยากให้เวลามันผ่านพ้นไปเลย แต่มันคงเป็นแบบนั้นไม่ได้ ผมก็เลยได้ร่วมเล่นความสุขไปกับพี่จิวเรื่อยๆ เราไปตรงโซฟาบ้าง หรือว่าไปในห้องบ้าง เพื่อที่เราอยากจะเก็บบรรยากาศแบบนี้เอาไว้ในความทรงจำ และเมื่อทุกอย่างมันจบลง พี่จิวก็กลับไปในทันที โดยที่ไม่ได้พูดอะไรอีก หลังจากนั้นมาเมื่อผมเข้าเรียนที่มหาลัยแล้ว ผมก็ไม่เคยพบพี่จิวอีกเลย หลังจากนั้น พอผมมารู้ข่าวอีกทีหนึ่ง พี่จิวได้แต่งงานกับแฟนหนุ่มไปเสร็จแล้ว ผมก็เลยได้แต่เก็บสิ่งดีๆ เอาไว้ในใจตลอดไป ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ได้เข้ามารับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับแอดมินด้วยนะคะ ถ้าชอบนิยายเรื่องนี้นะคะ อยากสนับสนุนเรื่องเล่าฟรีสไตล์นะคะ สมัครสมาชิกช่องกันเข้ามาเยอะๆ หรือซื้อซูเปอร์สติกเกอร์หรือส่งดาวให้กับเรื่องเล่าฟรีสไตล์ด้วยนะคะ